เสียดสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนอุ้มหรอกไม่หารนะเฮ้ยมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะอะไรอยากโดนโดนจับเลย ตอนเด็กรู้สึกมันตลก จนกระทั่งเราโตมาสักนิดนึงเราก็เริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมเราถึงกลัวการพูดถึงรัฐมนตรีทำไมเราต้องกลัวการพูดถึงแค่ ชื่อนายกเรากำลังสร้างภาพจำภาพซ้ำของความหวาดกลัวหรือเปล่ามีคนที่ถูกอุ้มหาย มีคนที่เสียชีวิตจากการถูกอุ้ม จริงๆมันไม่ควรถูกทำให้เป็นเรื่องตลกผมเชื่อจริงๆว่าวันวันหนึ่ง มุกเหล่านี้ จะไม่ใช่เรื่องตลก เราจะ take serious มากขึ้นใครก็ตามที่หยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาพูดเราจะหันไปแล้วเฮ้ยไม่ตลก เพราะมันคือเรื่องที่ทุกคนต้อง take serious และจริงจังได้แล้ว รัฐ ในบ้านเราทำให้เราได้เห็นเลยครับ ทำให้เราได้สัมผัสกับคำคำหนึ่งที่ผมเองก็สัมผัสได้คือคำว่าสยบยอม เขาทำให้เรารู้สึกว่า stay low ไว้ อยู่เงียบๆไปแล้วชีวิตจะสงบสุข ครอบครัวผมยังพูดกับผมเลยว่า อย่าไปทำอะไรให้แบบ เนี่ยไปขัดไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ยุ่งวุ่นวายกับเราเอง ซึ่งผมรู้สึกว่า เนี่ยนี่คือคำพูดหนึ่งนี่คือ mindset หนึ่งที่เขาเขาเขาใส่มาในสังคมไทยส่วนใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์นะการที่ผมหยิบยกขึ้นมาในบริบทของหกตุลาขึ้นมาพูดอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเรื่องกล้าหาญมันควรจะเป็นเรื่องที่ถูกเอามาพูดได้อย่างปกติ ถ้าสังคมเราปกติ มีคนถูกสังหารขนาดเนี้ย แล้วเขาพวกคนเหล่านั้นถูกพยายามทำให้ลืม ถูกกลบมันลงไป ลองนึกภาพว่านี่คือสิ่งที่คนคนหนึ่งที่ถูกฆ่าควรได้รับหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ญาติเราอาจจะไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่บรรพบุรุษเราแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง คุณรู้สึกว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าถ้าเรามัวแต่กลัวทุกคนกลัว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 แล้วแบบ ยังไงต่อ อะไรมันจะเปลี่ยนนะ คือคนที่ พยายามกดเราไว้ สิ่งที่รัฐพยายามจะพุชเอาไว้สิ่งที่รัฐจะพยายามปิดไว้ความ อยุติธรรมทั้งหลายเนี่ย ถ้าเรามัวแต่กลัวท้ายที่สุดแล้ว มันจะเปลี่ยนอะไรไหม
กับเรื่องราวการสังหารหมู่ที่แทบไม่ถูกจารจารึกเอาไว้ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทย หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า
แล้วผมรู้สึกว่าด้วยพื้นที่ของผมเองก็ดีมันน่าจะดีที่ เรามีพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้เหมือนเรามีลำโพงที่ดังมาในระดับหนึ่ง เราพูดเรื่องราวเหล่านี้ออกมาแล้วถ้ามันเปลี่ยนแปลงสังคมได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรื่องราวของหกตุลาที่ผมเอานำออกมาเล่าในวันนี้ มันทำให้สังคมมีภูมิคุ้มกันในด้านจิตวิทยามากยิ่งขึ้น ถ้าผมออกมาเล่าในในฟิลนี้แล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแน่จริงมันเปลี่ยนไปในสู่สังคมที่เขาวาดฝันและวางเอาไว้ ในทิศทางที่มันดีขึ้นจริงๆผมเชื่อว่า มันน่าจะดีผมไม่ได้บอกว่าเป็นความรับผิดชอบผมแต่ผมรู้สึกว่าผมมีลำโพงของผมอะผมพูดออกไปว่าผมทำแบบนี้แต่ถ้าคนอื่นเฮ้ยเห็นว่ามัน work เขาก็จะเปิดลำโพงเขาเปิดลำโพงเขาเปิดลำโพงเขาแล้วผมรู้สึกว่าปัญหาในบ้านเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ มันมีเรื่องราวอื่นๆสะสมหมักหมมเยอะมากๆเลยทั้งด้านการศึกษาสาธารณสุขสาธารณูปโภคสิ่งแวดล้อมต่างๆถ้าทุกคนที่อยู่ใน field งานตัวนั้นมีลำโพงไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่แล้วเราช่วยกันขยายมันออกมา ผมเชื่อจริงๆว่าเราจะแก้ปัญหาของรัฐนี้ได้อย่างยั่งยืน มากที่สุด มันอาจจะไม่ใช่วันสองวันนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราตระหนักรู้เรารู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ เราจะช่วยกันแก้ได้ได้ดียิ่งขึ้น ignorant มันในมุมมองผมจากที่ผมได้สัมผัสนะมีหลายมีหลายความหมาย คือผมรู้สึกว่า บางคนรู้แต่เขารู้สึกว่าฉันทำแล้วจะมีแต่ปัญหา ฉันไม่ทำดีกว่ามันมีหลายหลายรูปแบบมากๆเลยแต่ผมผมอยากให้ เขาตระหนักรู้ว่าโอเค part นี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาของคุณจริงๆอะ แต่ถ้าคุณยัง ยังใช้ว่าอะไรยัง ignore ไปเรื่อยๆวันหนึ่งปัญหาเมื่อปัญหาของคุณมาถึงอะ มันจะเหลือสักกี่คนที่จะจะช่วยกันช่วยคุณฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่า ก็นั่นมันน่าจะดีนะถ้าเสียงที่เราสื่อออกไปเรื่องราวที่เราเล่าออกไปแล้ว ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่นี่มันคือเรื่องอยุติธรรม อาจจะมาใน step ของ part คุณคุณไปได้แค่นี้สมมติคุณก้าวได้เท่านี้อ่ะคุณก็ก้าวเท่านี้ ใน field ของคุณอ่ะคุณทำได้เต็มที่แค่ไหนค่อยๆทำแล้วคุณจะเริ่มเห็นเองว่าเออมันไปดีเฮ้ยมันมันไปดีอีกนิดนึง แล้วผมเชื่อจริงๆว่าแค่คนละนิดคนละนิดคนละนิดมันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ อย่างหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาออกมาผมรู้สึกว่าสร้างความวุ่นวายทำไมทำไมไม่กลับเป็นทำหน้าที่ตัวเองให้ดีไม่ไปเรียนให้ดี ซึ่งผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งของคำว่าสยบยอมเพราะเขารู้สึกว่าเป็นนักเรียนต้องไปเรียน จะมาเรียกร้องสิทธิ์อย่างนี้ได้ยังไง เด็กเขาเริ่มรู้มากยิ่งขึ้นเขารู้สึกว่าการสยบยอมตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าเขารุ่นพ่อเขารุ่นปู่ย่ามาจนถึงยุคเขามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นคือการถูกกดขี่อย่างมากมายไปเรื่อยๆแล้วประโยคนึงที่ผมกล้าคัดค้านและผม ยืนยันว่ามันไม่จริงคือถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาไม่ก็ไม่มายุ่งกับเราหรอก วันหนึ่งการเอารัดเอาเปรียบของเขามันจะซึมลึกจนมาถึงเราเองจริงๆตอนนี้มันก็เกิดการเอารัดเอาเปรียบ เราอยู่แล้วเราแค่สยบยอมแค่นั้นเองเราแค่รู้สึกว่าเออเราโอเคจ่ายได้ก็ไม่เป็นไรเออโอเคโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรดีกว่าให้มาคุกคามเราดีกว่าให้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบดีกว่าให้ชายชุดเกรียนมายืนจอดรถไม่ติดป้ายทะเบียนอยู่หน้าบ้านเราทั้งที่จริงๆแล้วนึกภาพนะครับว่าโอเคเล็กๆของหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งรวมกันก็คือ เขาได้ประโยชน์เยอะมากจากการกดขี่เราเหล่านี้ไว้แต่ผมก็เชื่อเหมือนกันว่าถ้าเรา reverse กลับล่ะ ถ้าทุกคนไม่โอเคอะ ไม่โอเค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  ฉะนั้นแล้วผมเลยรู้สึกว่า คำว่าสยบยอมมันน่าจะค่อยๆเลือนหายไปในรุ่นนี้แหละ